ออีกฝ่ายในโทรศัพท์ว่าอะไร
คาปิบาร่า
ถ้านัดกินโอมากาเสะไม่สำเร็จจะโกรธไหม
ไม่โกรธ
อยากทำอะไรกับฉันมากที่สุด อยากทำอะไรกับฉันมากที่สุด
เป็นไงวะ อยากทำอะไรกับน้องออม ก็ต้องทำอะไรน้องออมมา ทำยังไงดี
ถ้าเธอคิดให้มันดีเธอแค่กอดก็ได้ไหม
อ๋ออยากกอดน้องออมพูดพูดก่อน
สเปคในอุดมคติของคุณคืออะไร
สเปคเหรอสเปคเป็นคนดีค่ะ เป็นคนดีแล้วก็ เหมือนโกลเด้น
มันก็เหมือนโกลเด้นนะ
เหมือนโกลเด้นน้อยเธองั้นเธอก็เข้ารอบ